สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะ สวัสดีทักทายกันนะคะเนาะ ก่อนอื่นนะคะตีก็ต้องขอบคุณพี่น้องนะคะ ขอบคุณหลายๆนะคะสำหรับพลังบวกเนาะสำหรับกำลังใจดีๆนะคะ ที่ส่งมาให้ตีกับครอบครัวนะคะ กับพ่อใหญ่เนาะนะคะถามว่าอาการเพิ่นเป็นจั่งใดแหน่นะก็ยังคือเก่าค่ะก็ยังเจ็บอยู่นะคะก็ตอนนี้ก็อาหารส่วนอาหารที่กินก็จะเป็นอาหารพวกเป็นเอ่อพวกอ่อนๆเนาะจ้ะที่แบบบดละเอียดจั่งซี้นะคะ เอ่อพยายามบ่ให้ไปกระทบกระเทือนลำไส้เท่าใดเนาะจ้ะเนาะหลังจากที่ลงคลิปไปเมื่อวานนะคะก็พี่น้องหลายผู้หลายคนนะคะก็ถามไถ่กันเข้ามานะคะเอ่อส่งความห่วงใยมาหานะคะก็บอกตีอย่าคิดหยังหลายตตีต้องสู้เด้อจั่งซี้นะคะ หลายคนก็เคยเป็นแล้วก็หายนะคะเนาะตีก็รู้สึกดีขึ้นนะคะรู้สึกเหมือนกับเราก็ยังมีพี่น้องนะคะ พี่น้อง เอฟ ซี เราที่ยังคอยอยู่เคียงข้างนะคะ คอยส่งกำลังใจมาให้ตลอดนะคะบ่ว่าตีสิเจออิหยังเนาะ พี่น้องก็ยังคอยอยู่เคียงข้างกันนะคะเนาะก็ขอบคุณหลายๆค่ะเว้าไปก็สิน้ำตาไหลเนาะจ้ะเนาะนะคะ ตีก็สิสู้นะคะรวมถึงกับพ่อใหญ่นะคะเราก็สิพยายามให้กำลังใจกันเนาะค่ะก็ตีก็จะเหมือนกับเอ่อคิดไปในทางบวกเนาะนะคะมื้อนี้นะคะ ตีกับพ่อใหญ่ก็จะพากันเข้าเมืองนะคะเด็กน้อยไปโรงเรียนเนาะจะเข้าเมืองไปร้านอ่าร้านเอเชียนะคะร้านแขกเนาะไปเบิ่งว่าเพิ่นมีอิหยังขายจั่งซี้นะคะตีบ่ได้ไปเฮิงแล้วค่ะบ่ได้ไปโดนแล้วเนาะก็อยากไปเบิ่งแล้วก็ไปหาอ่าซื้อผักซื้อหมี่มากินเนาะค่ะซื้ออ่าเที่ยวในเมืองนำกันกับตีเนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งผักนะคะ ไปเบิ่งของใช้ของสอยนะคะ ของมาอ่าเฮ็ดสู่เด็กน้อยกินเนาะค่ะเนาะนะคะ เดี๋ยวรอพ่อใหญ่เข้าห้องน้ำแป๊บหนึ่งนะคะแล้วตีก็จะพาพี่น้องไปเที่ยวกันนะคะ ในเมืองเนาะไปร้านค้ากันจ้ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่น้องค่ะวันนี้พามาร้านแขกเนาะจ้ะมาซื้อผักเนาะมากับพ่อใหญ่จ้ะพ่อใหญ่เราสิมาหาของอันเราไปกินจ้ะนี่นี่ค่ะผักสลัด อันนี้เขาเอิ้นว่าผักอิหยังโอ้สิบเก้าโคนจ้ะนี่เนาะสิบเก้าโคนสลัดอิหยังบุนี่จ้ะลองซื้อไปกินเนาะขิงอันนี้ก็มี ดูขนมจีนจ้ะ ขนมจีนแบบเคยซื้อกิน บ่มีเนาะ อืม And make uh, small
This one also?
this one no this one no เห็ดถั่วเขียวถั่วงอกอะ ของอาวนะ อุ้ยตกใจ ไปดูฝั่งนี้ อันนี้เป็นเครื่องเทศเพิ่นจ้ะเนาะ ลูกชิ้น อันนี้คือหยังปลาทูป่ะจ้ะ ต้องรอ มาดูพวกนี้ สิ่งไปใส่มาม่า ชิ้นลูกชิ้น มีหอยนำจ้ะ หอยเชอรี่เนาะ ปอเปี๊ยะ ไก่ หอยเชอรี่ กุ้งมีกุ้งนำจ้ะนี่ อันนี้น่าจะเป็นกุ้ง บ่แม่นกุ้งบ้านเราเนาะ กุ้งจ้ะกุ้ง มีหอยด้วยจ้ะ เก้าสิบเก้าโครน อันนี้กี่บาท ปูอัด ถั่วธัญพืชจ้ะ อันนี้พ่อใหญ่ซื้อไปเมื่อกี้ ซื้อเห็ดถั่วเขียวเนาะ อันนี้ถั่ว ถั่วดำเนาะค่ะ เอาไปเฮ็ด ก็ได้จ้ะ ส่วนจะเป็นข้าว มันขนม มาต่อร้านนี้นะคะมาหาเบิงอาหารนกอาหารไก่นะจ๊ะ ดูสิ ฮะ
No, I have this one.
อะไร
Then I will buy this one for for ห้องน้ำ The duck is uh,
โอเค
you can use this
อ๋ออันนี้ อันนี้
or this one.
อย่าอย่า this one นี่
Yeah, or this one. They cost almost the same.
โอเค
I think they cost uh, uh, สี่สิบเก้า
สี่สิบเก้ายังให้
No, then this is it's this one.
อ๋อ this for egg.
Yeah, it's a eggebrett.
เออ What this one นี่
Huh? This uh, you buy for chicken and you put a hen inside.
โอ้
So you open here and then they
อ๋อ
they play and then they take it from here.
Yeah. What this one นี่ โอ้ they look egg inside.
Yeah, here also.
Oh, so อ๋อ
But we yeah, but you have uh, for for
No, because this not
you have for cat and you have for dog.
เขากว่าเขาจะมีลูกนกนะคะ ลูกนกกับลูกไก่นะ
But you not not have to buy from you see.
นี่นี่
You have here also. This is uh, for a hen.
Yeah.
This one costs the same, maybe.
Yeah, hold the same.
Almost, almost same.
อืม อันนี้เป็น
You want more of this grass?
Yeah, more glass.
Yeah, I mean they have smaller.
What this one? What this one? This one for for
No, this will make fire.
What this one for นก
I guess uh, maybe. Uh,
อันนี้
mm-hmm.
ฟางฟาง for กระต่าย อันนี้ฟางสำหรับไก่อู้ดูสิป้าป๊าอันนี้สำหรับ
Hmm?
อันนี้ for bird อันนั้นไม่ใช่ for หนูใช่ไหมนี่
Yeah, yeah. I'm gonna make like this.
You make like this for นก
I'm gonna make like this for nothing.
Yeah.
But they're only this high.
โอเคหนึ่งพันหนึ่งพันสี่ร้อยหนึ่งพันห้าร้อย You can buy like this already.
Here you have a small here.
อืมพ่อใหญ่ว่าจะเฮ็ดแบบนี้ค่ะคล้ายๆแบบนี้แหละ แต่แต่ว่ามัน มันน้อยโพดเนาะแล้วมันเหมือนกับเคยอย่างไรล่ะ มันเหมือนกับไว้เพิ่นเป็นอิสระเกินไปนะ อยากให้เพิ่นมีที่ย่างเนาะ นี่เปิดตรงนี้
For, for this uh, small.
อืม
Uh,
อุ้ยนี่ไงป๊าป๊าบ้านนกอะไรอยู่ นี่ป๊าป๊าอันนี้สำหรับกระต่ายจ้ะใช่ปะสำหรับกระต่ายเนาะ เราจะเอาหญ้า อันนี้หญ้าสองกิโลค่ะเราจะเอาไปให้ให้ไก่เนาะแต่ว่าอันนี้ก็ดีเลยค่ะนี่ อันนี้เป็นฟาง เอาหญ้าดีกว่า สองกิโลกี่บาท
กดติดตามกดไลค์แชร์ Channel กดติดกดติดตาม
กดไลค์
กด